สวัสดีครับ บุญยืนเองจะใครล่ะนะครับผมเป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับซึ่งซึ่งเปิดตัววันนี้นะครับผม จากที่หลายๆคนแนะนำให้ทำดู นะครับบางทีก็ทำจริงๆแล้วทำไว้นี่เพื่อจะบันทึกเป็น ไดอารี่ชีวิตนะครับเวลาเดินทางไปนู้นไปนี้นะครับผม ทำเป็นพิธีกรให้กับ ช่องน้องชินโจมั่งบางทีก็ หลายๆช่องอยู่เหมือนกันไปเป็นให้เขา ตอนนี้ก็เลยต้องเปิดช่องของตัวเองนะครับผม ก็ ฝาก ทุกๆท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี น้องชินโจนะครับที่ เคยพบปะพูดคุยกับผมหน้าตาเคยเห็นกันอยู่แล้วในสนามนะครับ ก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผมเพราะว่า ชินโจกับบุญยืนเอง ก็จะ ตามกันไป นะครับจะไปไหนก็จะไปด้วยกันนะครับก็คือ ต่างก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับผมไม่มีทอดทิ้งกันแน่นอนนะครับครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็คือจริงๆอะที่ที่ทำเนี่ย เพราะ <laughs> มันว่าง <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้มันว่างนะครับผมจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะไป ทำเรื่องมะพร้าวน้ำหอม นะครับเพราะว่ากระแสมะพร้าวน้ำหอมตอนนี้แรงมากแล้ววันนี้วาเลนไทน์ด้วยนะครับ ระหว่างมะพร้าวน้ำหอมก็มีคนถามว่าระหว่าง ดอกกุหลาบกับมะพร้าวน้ำหอม ถามว่าผู้หญิงต้องการอะไร <laughs> อันนี้ตอบไม่ได้จริงครับ ต้องคืนนี้ต้องต้องลองดูครับว่า มะพร้าวน้ำหอมกับดอกกุหลาบเขาอยากได้อะไร <laughs> แต่แต่ผมว่า ไม่อยากได้ทั้งสองอย่าง <laughs> อยากได้เงิน <laughs> อยากได้เงินครับเงินเงิน ซื้อได้ทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นผมซื้อไม่ได้ <laughs> เงินซื้อผมไม่ได้ครับถ้าไม่ถึงหมื่นซื้อไม่ได้ <laughs> ครับ มันก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ
ครับผมมีคำคมอยู่เรื่อง
คำคม
เงินไม่สามารถซื้ออะไรได้ทุกอย่าง
เงินไม่สามารถซื้ออะไรได้ทุกอย่างแต่ใช้ผม
แต่
<laughs> ไปซื้อไปซื้อ
ไม่ ไม่แต่สามารถซื้อได้หลายอย่าง
<laughs> ใช่ เงินนะไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่างนะครับ
ซื้อ แต่
แต่สามารถ
ซื้อ
ซื้อได้หลายอย่างมากนะครับถ้ามี <laughs> เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะครับเงินเงินตราเป็นของล่อใจนะครับ
สุดท้ายแล้วก็เอาไปไม่ได้นะ
ครับใช่ใช่สุดท้ายเอาไปไม่ได้จริงๆครับ
แต่มันก็ต้องใช้อ่ะต้องมีต้องใช้อ่ะ
ใช่ คือถ้ามันมีไม่ขัดสนนะครับ คือไม่ขัดสนนะคือถ้ามีใช้แต่ไม่ขัดสนเนี่ยก็ถือว่า ดี นะครับถ้าไม่ขัดถ้าขัดสนเมื่อไหร่ปุ๊บชีวิตก็จะเริ่มเป็นทุกข์
เดี๋ยวต่อไปนี้เรา จะไปไหนเราจะเจอกับพี่เอส บุญยืนจะใครล่ะ
ใช่ครับใช่บุญ
จะไปทุกที่ครับ
บุญยืนเองนะครับผม
บุญยืนเองจะไปทุกที่แล้วก็จะถ่ายให้ดู
ครับผมก็จะไปที่ไหนก็จะ
ครับ
ถ่ายทอดผ่าน ช่อง YouTube เนี่ยว่ามาให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะครับว่า สิ่งบางบางครั้งบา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 งที่ที่ ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เคยได้ไป ไม่เคยได้พบ ไม่เคยได้เห็น แต่ผมถ้ามีโอกาสผมก็จะเอามานำเสนอผ่านช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้ติดตามได้ดูนะครับ ว่ามันอาจจะ มีสาระมั่ง ไม่มีสาระมั่งนะครับ แต่ว่า จะแฝงไว้ด้วยความสนุกนะครับผม
ฝากฝากถึง เอฟ ซี
ฝากถึง เอฟ ซี
พี่แสงพี่แสงโคราช
อ่าพี่แสงนะครับ พี่แสง พี่แสงสินนะครับผม
พี่แสงสินโคราช
พี่แสงสินอย่าลืม
กด
ฝากกดไลค์กดติดตามกด
ติดตาม
subscribe ด้วยนะครับ
เล็กร่มบินประเทศไทย
เล็กลมบินประเทศไทยด้วยนะครับน้องใหม่
พรานมง พรานมง
พานหมองขยองขยแยนะครับ
พี่อำนาจสว่างศรี
พี่อำนาจสว่างศรีนะครับ
จนกระทั่งพี่เข้มช่างเข้ม
พี่เข้มช่างเข้ม
พี่ทองแดง
อ่าพี่ทองแดงนะครับ
แล้วก็โบ๊ท
หลายๆ
ต้องฝากต้องดูเชียร์เออ
พี่โบ๊ทนี่เซเว่นวันออนไลน์ตอนนี้เขาไปไกลแล้ว
เออ
เรานี่มันแค่น้องใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าพี่โบ๊ทนี่เขาจะจำเราได้หรือเปล่า
เออ
<laughs> เข้าไปนี่ต้องคานเข้ามาหา <laughs> พี่โบ๊ทนะ พี่โบ๊ทเซเว่นวันออนไลน์ครับ
โอเค
อันนี้ก็ ช่องนี้ก็ ต้องติดตามด้วยนะครับ นี่
บุญยืนจะ
บุญยืน
จะ
จะ
ใครล่ะ
บุญเอินบุญยืนเองจะใครล่ะครับผม
จะใครล่ะฝากถึงแมนยูด้วยแมนยู
ฝากถึงแมนยูวันว่างๆนะครับ
วันว่างๆ
วันนี้เห็นไปเที่ยวไล่จิมทอมสัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร <laughs> เพิ่งรู้ นะครับ น้องแมนยู
ครับฝากติดตามด้วยครับ
นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่อง
ช่องบุญยืนเองจะใครล่ะครับผม
จะใครล่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ